มานะฮะวันนี้ยังอยู่ที่ อำเภอห้วยผึ้งอยู่นะฮะมีรถเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันพอดี รถแถวนี้เขาให้มาขายนะเดี๋ยวระเบิดอะไรเลยเขาว่าอะไรรุ่นนี้นะเขาหายาก นะฮะมีคนถามเยอะอยู่ก็เลยมานี้มารีวิวให้ รถอยู่นี่ก็แกะได้ทุกคันนะแกะอะไรได้เกือบทุกคันเลยนะแต่คันนี้ติดมัดจำไว้แล้วนะคันนี้ก็เดี๋ยวขายเป็นคันนะครับรถแห่เครื่องมังกร นะฮะ วันนั้นก็ ถอดมันจะมีเกียร์รถตู้อยู่ นี่ที่ผมถอดออกไว้พอดีเขามาเอาเครื่องนะฮะเครื่องรถตู้เครื่อง 3,000 ตัวนี้นะรถตู้คันนั้น แล้วก็ของมันจะมีอยู่ตรงนู้นนะ จะมีเยอะอยู่นะฮะอยู่นี่นี่ตรงนั้นก็มีนี่บ้านหลังนี้แล้วก็ไปจอดอยู่ตรงนู้นก็มีนะฮะอยู่ตรงนู้นนะ ก็มีหลายคันอยู่นี่ประมาณเกือบ60คันนะฮะ รถอยู่นี่ประมาณเกือบ60คันก็ ลองมาดูนะฮะอยู่นี่จะไม่มีช่างนะ จะ มีอุปกรณ์ให้อยู่นะอุปกรณ์ถอดเองนะลูกค้าต้องมาถอดเองนะ เนี่ยมีรถหลากหลายคันอยู่ นะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะฮะอยู่นี่ประมาณ20คัน อยู่โน่นประมาณ40-50ประมาณ40คันเหมือนกัน เฮ้ยไม่ใช่อยู่โน่นประมาณ40อยู่นี่ประมาณ20 20ไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 25คัน40ก็ประมาณ60เฮ้ยไม่ใช่อันนั้น30 40ประมาณ60เขาคันนะเอา กี่คันก็ ลองมาเลือกเอามีหลากหลายนะฮะของหายากๆเพราะว่าอยู่นี่ไม่ได้แกะอะไรไว้นะจะ แกะปุ๊บก็จะอะไรเล็กๆน้อยๆก็ถ้าได้แกะถ้าเขาไม่เอาตัวนี้ก็จะทิ้งไว้ในรถเลยนะฮะลองเข้ามาดูมีหลายคันอยู่แต่ตัวนี้เขามัดจำไว้แล้วนะ นี่อะไรสามหงสามห่วงนะฮะ ไซโคนไมตี้ วิกเอ็มอะไรกระจกนะเอาเดี๋ยวมาคันนี้เข้ามาใหม่ นะฮะคันนี้เป็นมังกรดำนะตัวนี้เขาเรียกมังกรดำเครื่องเป็นเครื่องอีซูนะครับ เป็นรถ เขาเอามาขายให้ แล้วก็คันนี้รีวิวไปแล้วนะฮะเป็น เครื่องขับมาไม่ถึง ลูกค้าจะเอา เป็นพ่อค้านี่แหละเขาเอามาส่งให้แถวกาฬสินธุ์ไป รถไปเสียอยู่ที่ผาเสวยนะฮะเขาเลยไปยกเอามาซื้อต่อเข้ามาอีกทีหนึ่งคันนี้เป็นเครื่องเสียง เป็นอัลติสแท็กซี่เก่า แต่ตัวนี้จะเป็นปีใหม่มั้งครับ เป็นมือหมุน เกียร์ธรรมดามีเครื่องเสียง อยู่นะฮะ ไม่รู้เป็นอะไรแต่ผมเอาแบตมาสตาร์ทแล้วไม่ติด นะฮะไม่ติดไม่รู้เป็นไร นี่คันนี้ผมแวนก็ถอดอะไรได้หมดนะ แวนคันนี้เครื่อง 3,000 นี่ผมถอด ออกแล้วนะฮะเครื่องเกียร์ นี่ เป็นเกียร์เป็นเครื่องเกียร์ 3,000 นะ ตัวนี้ เป็น BD ก็เลย จะมีอะไรพวกเกียร์มันแล้วก็พวกเฟืองท้ายพวกอะไรนะเฟืองท้ายเป็นของ Big M นะครับนี่ กระทะขอบ15นะ มีรถตักก็มี เอาก็มาใครหาอยู่ นะฮะทรงเลงนี่ ทรงเลงรุ่นนี้ ดีอยู่นะนี่ แต่เป็นแคปเสียดายนะรถแคปนะฮะตัวนี้ ทะเบียนมีอยู่แต่เขาปล่อยขาดเยอะ อันนี้ เอาไปทำสาลี่ได้การเลยนะนี่ กระบะตัวนี้ไปทำสาลี่รถไถ นะฮะนี่เขาวางเหล็กมา เป็นเหล็กตรงนะครับ วางเหล็กตรงแล้วก็วาง คานเป็นเหล็กหมดพื้นนี่ดีๆอยู่ไม้นี่ ทำนี่หมดเยอะนะนี่ เวลาทำนี่ เวลาขายถูก <laughs> ก็ นี่ถังน้ำมันเขาโยงขึ้นมาข้างบนเลยไม่รู้ว่ามันน็อกยังไงผมก็ไม่ได้ลองดูนะ สภาพนี่โอ้ยทนใช้เหลือเกิน กับใช้ทน ประตูจะหลุดแล้วนี่เหลือน็อตอยู่ตัวเดียว อันนี้ก็เชือกมัดไว้ นะรถมือเดียว รถมือเดียว แต่เครื่องนี่โอเคอยู่นะเดี๋ยวเปิดดูเครื่องก่อน เครื่องผมว่าแห้งดีอยู่แต่มันเขาว่ามันเครื่องน็อกแต่ผมยังไม่ได้เอาแบตมาลองนะ ยังไม่ได้เอาแบตมาลองเลย ทรงเลงนี่ก็แยกได้นะมันไม่ใช่ทรงเลงหรอกมันจะไปทั้งกระบะเลยเขาเชื่อมมาทั้งกระบะเลย ถอดออกไปได้ฮะ โอ้ของอะไร หมุนรอบ ทิศทางเลย เกียร์มัน รุ่นของมันหรือเปล่านี่ฮะ นู่นเกียร์อยู่ข้างในคอนโซลนู่นนะ เนี่ย โอ้เบาะรุ่นนี้มัน ต้องนั่งดีๆนะดากขาดเลยนะ เนี่ย เบาะเกียร์ของมันอยู่ข้างในนะครับ อยู่ข้างในลึกๆ มันใช่เกียร์ของมันไหม เดี๋ยวต้องดูอีกทีมันเป็นเกียร์มังกรเปล่า295เปล่า นี่ มาสด้าเขาเรียกอะไรไฟเตอร์ป่ะ ใช่ไฟเตอร์ไหม รุ่นนี้ หาอะไรคำอ่ะ เจอแล้ว จึ๊บ นี่ฮะรถเขาก็ซ่อมอยู่ ซ่อมส่วนมากจะซ่อมเครื่องอย่างเดียว อันนี้ก็เปลี่ยนมาคอน้ำเปลี่ยนมาแล้วใหม่ๆเลย ปั๊มเบรกเปลี่ยนมาใหม่ๆนะแต่ไม่เอาลมอันเก่า ไดชาร์จ ฟรีปั๊มโอ้ น่าจะ ฟรีปั๊มนี่ลักษณะนี้พังเลยนะเนี่ยครับ มันไม่วนแล้วนี่ โอ้เกียร์มังกรอยู่ครับ เกียร์มังกรอยู่ น่าจะน้ำมันเครื่องแห้งปะเนี่ย พวงมาลัยนี่ก็ ทนใช้จริงๆเลย เป็น 4JA ครับ เครื่อง 87 ท่อไอดีใหญ่ ทรงอีซูซุนะครับ 4JA 1 ก็รื้อได้นะ มีปั๊ม ปั๊มนี่น่าจะเพิ่งเช็คมาใหม่อยู่ ยังสะอาดอยู่ มีไดสตาร์ท ไดชาร์จ นะ น็อกยังไง เดี๋ยวผมเอา แบตมาใส่ลองดูเนาะ เดี๋ยวค่อยลองดู แต่เครื่องน็อก เพราะว่าเครื่องน็อกน่าจะน้ำดัน หรือเปล่านะครับ น้ำดันนี่ก็ นี่หม้อน้ำ หม้อน้ำพอได้อยู่นะ หม้อน้ำทองเหลือง สวยอยู่ นะหม้อน้ำ น้ำก็ไม่แห้งนะ เอ๊ะเป็นอะไร เครื่องมันน็อกเขาว่า โอ้โห แน่นตึกเลยครับ เอาก็รื้ออะไรครับคันนี้ ทำมาใหม่ นะ มาสด้าครับ ก็ซื้อลิขสิทธิ์ของอีซูซุ พวกนี้ เครื่องยนต์เกียร์อย่างเงี้ย ก่อนดำ เอาบัดดี้นะฮะ ก็เครื่องก็ยังมีนะ87เครื่อง แต่เฟืองท้ายขายไปละ เนี่ย ใครหาอยู่ก็ลองมาครับมาดูนะ อะไรแยกได้ทุกชิ้นส่วน แยกได้แม้กระทั่งน็อตตัวเดียว นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผม กับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะ โอ้ตัวนี้ก็แยกได้นะ ตัวนี้นะฮะเป็นเครื่อง เบนซิน กระบะนี่เดิมๆเลยสวยๆเลยนะแต่เสียดายเขาเจาะนี่มา เจาะว่านี่ก็ไม่ใช่ปัญหานะนี่เอาไป เชื่อมหาเหล็กอะไรเชื่อมใส่ก็โอเคแล้วนะ นี่ฝาท้าย คนถามเยอะแต่ไม่ได้ถอดนะขายไปทั้งลูกกระบะ อันนี้ เสียดายล้อแม็กข้างนี้มันแตกนะครับ มันแบบว่าเขาเอาล้อแม็กตัวนี้มาใส่แล้วเขาเอาน็อตไม่ใช่น็อตของมัน มันก็เลยทำให้พังนะครับ พิเซีย ศิวะซาว นี่ เฮ้ย แม็กเป็นแม็กของมิตซูปาเจโร่ นี่บะไททันครับ เอา ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผม กับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์เดี๋ยวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวมาถ่ายคลิปให้ FC ได้ชมกัน นะเพื่อ ได้ของไป ใช้